ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนที่อยู่ต้นทางแล้วก็ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะวันนี้ พบกับ รายการวิทยาศาสตร์ชั้นป หก นะคะ เอ่อเราได้เรียนกันถึงเรื่องการตั้งแต่เริ่มการเรื่องไฟฟ้ากันมานะคะเริ่มตั้งแต่แรกเลยก็คือการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเริ่มแรกก็ต่อกับหลอดไฟก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ลงมาต่อกับมอเตอร์ แล้วก็ลองมาต่อกับหลอดไฟฟ้า อ่าอันนี้เป็นง่ายๆนักเรียนก็สามารถตอบได้อ่าต่อได้ต่อวงจรง่ายๆได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเรียนกันถึงเรื่องวิธีการต่อ ถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉายเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเซลล์ไฟฟ้า นะคะ เซลล์ไฟฟ้า หรือถ่านไฟฉายหนึ่งเซลล์ มีค่าความต่างศักย์เท่าไหร่ทบทวนทบทวน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะคะหนึ่งก้อนหรือหนึ่งเซลล์นะคะ ถ้าสองก้อนเท่าไหร่คะ สามโวลต์สามโวลต์นะคะค่าความต่างศักย์สามโวลต์นะคะ ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนมีค่าความต่างศักย์ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะคะ ขั้วที่นักเรียนเห็นตรงนี้ ครูทบทวนเรื่อยๆนะคะเพราะว่านักเรียนอาจจะได้จำให้แม่นเวลาเรียนทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างจะต้องจำได้ คุณครูชี้ที่คุณครูชี้นี่คืออะไร ขั้วอะไรคะ ขั้วบวกทำจากแท่งคาร์บอนใช่ไหมคะอันนี้ด้านหลังนี้เป็นแผ่น สังกะสีคือขั้ว ขั้วลบ อุปกรณ์ตรงนี้นักเรียนเคยใช้อยู่แล้วหลายคนนะคะบางคนยังไม่ได้สัมผัสนะคะบางคนสัมผัสแล้วยังจำไม่ค่อยได้ว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือการวิธีการใส่ถ้าเป็นลวดสปริงตรงนี้จะใส่ตรงขั้วลบหรือขั้วบวก ขั้วลบด้านหน้าเป็นขั้วอะไรคะ ขั้วบวกวิธีการใส่ นะคะ นักเรียนชายจะเก่งกว่านักเรียนหญิงเพราะว่านักเรียนชายชอบไฟฟ้านักเรียนหญิงบางคนก็เก่งนะคะแต่วันนี้มีคนมาถามคุณครูขา หนูใส่ใส่ถ่านไม่ค่อยเป็นเลยสอนใหม่สิอ่าอ่ะปุญญลินเรามาใส่สิ ใส่เป็นหรือยังอ่าออกมาเลยค่ะแล้วก้มๆนิดหนึ่งนะคะอ่า หนูใส่เป็นหรือยังคะ อ่าเป็นแล้วอ่าเป็นแล้วลองใส่ดิคะ ต้องดูด้วยนะคะเอียงให้เอียงตรงหน้ากล้องให้เห็น ค่ะ อ่าแหละอ่าเก่งมากอันนี้คือใส่ตรงขั้ว ขั้วลบก็ใส่ตรงต้องให้ตรงขั้วลบนะคะอันนี้ขั้วบวกหันหน้าไปทางนี้นะคะ ต้องดูดูที่สปริงของนางฐานด้วยอ่ะอีกก้อนหนึ่ง แหละ และถ้าเราใส่ลังถ่านใส่ถ่านไฟฉายในลังถ่านไม่สนิท จะมีผลอย่างไรกับวงจรไฟฟ้า จะเป็นวงจรเปิดหรือวงจรปิด จะต้องเป็นวงจรเปิดแน่นอนหรือในกรณีถ้าปุญญรินหรือพวกเราใส่ถ่านผิดผิดขั้ว เอาเอาขั้วลบไปอยู่ที่ขั้วบวกเอาขั้วบวกไปอยู่ที่ขั้วลบปั๊บแบบนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ ก็จะเป็นวงจร เปิดทันทีไฟฟ้าปิดกระแสไฟฟ้าไม่ไหลในวงจรทันทีเลยอ่ะปรบมือให้ปุญญรินค่ะ อ้อมไปด้านหลังนะคะ ค่ะ อ่ะใส่ให้ถูกต้อง อ่ะวันนี้ก่อนอื่น การต่อถ่านไฟฉายมีกี่แบบตอบพร้อมกันได้ไหม สองแบบแบบที่หนึ่งก็คือการต่อถ่านไฟฉายแบบอนุกรมแบบที่สองคือการต่อแบบ ขนานนะคะทบทวนสักนิดหนึ่งดีไหมคะ ใครจะมาต่อแบบอนุกรม อ่าสาวสิน มีถ่านไฟฉายสองก้อน ถ้าเราจะต่อแบบอนุกรมต่อแบบไหนต่ออย่างไรนะคะ ค่ะเชิญเลยค่ะ ใช้สีอะไรก่อน สีดำอ่ะสีดำดึงไป สีดำต่อกับขั้วอะไรอ่ะก่อนอื่นก่อนอื่นได้เรียนดูนะเขาต้องเรียงถ่านไฟฉายก่อน เพื่อนเรียงถูกไหม ถ้าต่อต่ออนุกรมเรียงถูกไหมคะ ถูกถูกแน่แน่ใจว่าถูก แล้วขั้ววางถูกไหม นี่คือลบ บวกขั้วลบขั้วบวกถูกต้องไหมคะถูกต้องเอาต่ออย่างไร ขั้วลบใช้สีดำ จากขั้วลบไปยังขั้วลบของหลอดไฟอ่ะต่อ เอาสีไหนเลือกเอาเลย อ่า อ่าจากหลอดไฟต่อไปยัง สวิตช์ อ่าใช้วิธีการ อ่าถูกต้องนะคะอ่า จากหลอดไฟต่อไปยังสวิตช์ จากสวิตช์ ต่อไปยังขั้วบวกที่ ถ่านไฟฉาย ยังไม่เรียบร้อยอีกต้องต่ออีกไหมต้องต่ออีกนะคะ ต่อเชื่อมระหว่างถ่านไฟฉายสองก้อน ขณะนี้วงจรเปิดหรือวงจรปิด วงจรเปิดอยู่เพราะว่าเราสับสวิตช์ขึ้นใช่ไหมคะทำอย่างไรให้เป็นวงจรปิด เอาละเป็นยังไงคะ สว่างแสดงว่าเขาต่อวงจรถูกต้องไหม วงจรแบบนี้เรียกการต่อถ่านไฟฉายแบบ อนุกรมกระแสไฟฟ้าจะเพิ่มมากขึ้นไหมคะ เพิ่มมากขึ้นถ้าเราเพิ่มถ่านไฟฉายอีกหนึ่งก้อน หลอดไฟจะสว่างเพิ่มมากขึ้นไหมคะเพิ่มมากขึ้นขณะนี้ขณะนี้ การต่อถ่านไฟฉายสองก้อนหรือสองเซลล์ค่าความต่างศักย์ในวงจรนี้เท่าไหร่ กี่โวลต์ สามโวลต์ถ้าเพิ่มไปสามก้อน สี่จุดห้า โวลต์อ้าวปรบมือให้คนเก่งของเราในวันนี้ค่ะสาวสินค่ะขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับอ้าว ต่อไป เขียนวงจรถูกไหม วงจรเขียนถูกนะคะไม่ยากเลยเราก็เขียนวงจรเลยนะคะเราจะเห็นว่า เราก็เขียนวงจร เราจะเริ่มจาก อะไรก่อนสัญลักษณ์ถ่านไฟฉายลบบวกลบบวกแล้วก็สัญลักษณ์ผ่านไปยังแล้วก็มีสายไฟ สัญลักษณ์สายไฟแล้วก็ไปยังสัญลักษณ์ของสวิตช์จากสวิตช์ไปอะไรคะ ไปหลอดไฟก็เขียนสัญลักษณ์ของหลอดไฟแล้วก็ไปยังขั้วลบของถ่านไฟฉายนะคะ อีกวงจรหนึ่งเป็นการต่อถ่านไฟฉายแบบ แบบขนานการต่อถ่านไฟฉายหรือต่อเซลล์แบบอนุกรมนั้นค่าความต่างศักย์มันจะเพิ่มมากขึ้น ตามจำนวนของอะไร ตามจำนวนของ ขอเสียงดังๆนิดหนึ่งได้ไหมคะ ครูจะได้ทราบว่าเรียนเข้าใจไหม กระแสไฟฟ้าจะเพิ่มมากขึ้นตามค่าความต่างศักย์ของไฟฟ้าค่าความต่างศักย์ของไฟฟ้าจะเพิ่มมากขึ้นตาม ตามจำนวนของเซลล์ไฟฟ้านะคะ หนึ่งก้อนคือ หนึ่งจุดห้า โวลต์ใช่ไหมคะสองก้อนก็สามโวลต์นะคะ อ่าต่ออีกแบบหนึ่งเป็นการต่อถ่านไฟฉายแบบ แบบขนานแบบขนานนั้นคุณครูขอดึงสายไฟออกก่อนนะคะ ปั๊บอ่า ใครจะต่อแบบขนานแบบขนานได้บ้างเนี่ย เรียนไปแล้วใครสามารถต่อได้บ้าง ใครต่อได้บ้าง วัฒนะเหรอคะอ่าวัฒนะลองออกมาที่จะต่อได้ไหม อ่ายกมือคนแรกก่อนเลยก้มนิดหนึ่งนะคะอ่ะมานิดค่ะ อ่ะ ก่อนอื่น การต่อถ่านไฟฉายแบบขนาน วัฒนะ เรียงถ่านเหมือนการต่อแบบอนุกรมไหม
ไม่ครับ
ไม่เหมือนจะเรียงแบบไหน
ยังแบบนี้อะครับ
อ่าเรียงแบบนี้เอาเรียงแบบไหนล่ะครับ
ยังแบบนี้นะครับ
อ่าเรียงแบบนี้คือลักษณะขนานกันสองก้อนใช่ไหมคะแล้ววิธีการต่อ วัฒนะเข้าใจว่าอย่างไรต่อแบบไหนลองอธิบายเพื่อนฟังก่อน
ต่อแบบครับสอง ต่อมาบวกกันครับ
ต่อมาบวกกัน
<laughs> ไม่ใช่ครับ ต่อ ต้องใช้สายไฟมากกว่าแบบอนุกรมครับ
ค่ะหนึ่งที่ที่ต่างกันคือต้องใช้สายไฟมากกว่าอนุกรมแน่นอนสอง ต้องต่ออะไรก่อน
ขั้วบวกครับ
ขั้วบวกกับขั้วบวกหรือขั้วบวกกับขั้วลบ
ขั้วบวกกับขั้วบวกครับ
อ่าขั้วบวกกับขั้วบวกแล้วเวลาเรียงถ่านไฟฉายเนี่ย จะเห็นว่า เราเรียงลักษณะขนานกัน แล้วก็อยู่ในทิศทางเดียวกันไหม
ทิศทางเดียวกันครับ
อันนี้คือขั้วอะไร
บวก
บวกขั้ว
บวก
บวกขั้ว
ลบ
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 ลบถ้าเราเอาอีกก้อนหนึ่งหันแบบนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อันนี้คือขั้วบวกอันนี้คือขั้ว
ลบ
ลบอันนี้ลบอันนี้
บวก
บวกแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เรียงแบบนี้ไม่ได้ต้องเรียงใหม่นะคะเรียง ให้อยู่ลักษณะขนานและอยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะอ่ะเริ่มต้นต่อเลย พูดไปด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เอ๊ะทำสองอย่าง two in one ไม่ได้เลยครับอ่าไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้เราก็ดูนะคะดูเพื่อนเขาต่อ แล้วก็ดูว่าเพื่อนเขาตอบผิดไหมถ้าตอบผิดปุ๊บค้านเลยนะอ่ะ เอาสีอะไรก่อน
เอาสีแดง
เอาขั้วบวกก่อนนะคะ ถ้าขั้วบวกต้องต่อกับขั้ว
บวกครับ
บวก เอาอีกเส้นหนึ่งอีกอ่า อ่าถูกแล้วอ่าถูกแล้ว อ่าถูกแล้วจากนั้น อีกเส้นหนึ่งอีก อ้าวทำไมทำอะไรกันทำอะไรกัน
มาเชื่อมต่อกันครับ
อ้าวเอามาเชื่อมเอาปากจระเข้มากัดกันอ่าเอาเชื่อมกันก่อนอ่าเห็นไหมครับเพื่อนเขาจะพูดดีมากเลยเอาปลายสายจากขั้วบวกทั้งสองเส้นมาเชื่อมต่อกันนะคะเรียนดูนะมาเชื่อมต่อกันนะคะเอาเชื่อมแล้วต่อไปขอเป็นขั้วลบก่อนเอาเส้นนู้นมาคุณครูค่ะยังไม่ได้ใช้มาให้คุณครู ค่ะเอาสีดำใช่ไหมครับ
ติด อ่าว
เอาเอาอีกเส้นหนึ่งเอาเส้นใหม่อ่า ขณะนี้ วัฒนะต่อขั้วลบใช่ไหมครับอ่าต่อขั้วลบใช้สองเส้นเลยใช่ไหมครับใช้สองเส้น แล้วก็มาทำอะไรกัน
มาเชื่อมต่อ
อ่าก็เป็นถนนสองสายออกมาคนละสายเอามาเชื่อมต่อกันมาบรรจบพบกัน ขั้วลบมาจบมาบรรจบกันขั้วบวกก็มาบรรจบกันเอาละ ยังไงต่อทำยังไงต่อ
เอาสายเคเบิล
เอาสีดำเอาไปทำอะไร
เอามาเชื่อมต่อ
เอามาเชื่อมต่อ สายที่เชื่อมเมื่อกี้นี้คู่กันใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ามาเชื่อมต่อเชื่อมไปไหน
เชื่อมไปยังหลอด
เป็นสามแยกแล้วไปยัง
หลอด
หลอดไฟค่ะอ่าดูนะคะดูการเชื่อมของของวัฒนะนะการต่อเชื่อมของสายไฟแต่ละเส้นนะคะ จากขั้ว จากขั้ว ขั้วบวก
บวก
ที่มาพบกันเมื่อกี้นี้ นะคะสองเส้นเอามาเชื่อมกับแล้วก็ไปต่อกับ
สวิตช์ครับ
สวิตช์ค่ะ ยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อย จากสวิตช์ต่อไปไหน
ยังหลอดไฟครับ
ไปยังหลอดไฟ เอ๊ะมันจะต่อถูกไหมเนี่ย วัฒนะจะต่อถูกไหมเนี่ยไหนใครเชื่อเพื่อนว่าต่อถูกยกมือ ใครเชื่อเพื่อนว่าต่อถูกแน่นอน ไหนใครไม่มั่นใจเลยว่าเพื่อนจะต่อถูกหรือไม่ถูกไหนใครจะแก้ไข ใครจะเพิ่มเติมแก้ไข วงจรในนี้ ไม่มีนะคะ เรามั่นใจไหมว่าสามารถพาเพื่อนไปถูกต้อง
มั่นใจครับ มั่นใจเลยครับ
มั่นใจตรงนี้วงจรปิดหรือยัง
ตรงยังครับ
ยังถ้าวงจรปิดได้ถ้าวงจรปิดได้แสดงว่าต่อถูกไหม ถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ่าถูกนะคะอ่าดูวิธีการทำอย่างไรคะ
สับสวิตช์ครับ
สับสวิตช์ค่ะ อ่าหลอดไฟสว่างไหมคะ อ่าหลอดไฟสว่างนั่นแสดงว่าเพื่อนเขาต่อถ่านไฟฉายแบบขนานถูกต้องไหม
สว่าง ถูก
ถูกต้อง เอ๊ะความสว่างเมื่อกี้นี้มันมันมันเหมือนไหมเหมือนกับสองก้อนของอนุกรมไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่สว่างมันสว่างเท่ากันไหมคะ
ไม่จะเท่ากันครับ
ไม่เท่ากันทำไมถึงไม่เท่ากันล่ะคะมันต่างกันตรงไหน
เพราะว่าแบบต่อแบบขนานค่าไฟฟ้าจะเท่ากับถ่านถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนครับ
กี่โวลต์
หนึ่งจุดห้าโวลต์ครับ
ถ้าเราต่อแบบขนานเอาสักสิบก้อนเอาเยอะๆเลยสิบก้อน กี่โวลต์
หนึ่งจุดห้าโวลต์เท่าเดิมครับ
อ่าความสว่างก็
เท่าเดิม
เท่าเดิมเท่ากับ
หนึ่งจุดห้าโวลต์
ก็คือเท่ากับถ่านไฟฉายเพียงก้อนเดียว แล้วมันมีข้อดีกับกว่าอนุกรมอย่างไรคะ
ใช้ได้นานกว่าครับ
ใช้ได้นานกว่าเพราะมันกินไฟทีละนิดใช่ไหมคะ มันมีค่าความสว่างค่าความต่างศักย์เท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์เท่านั้นจะต่อกี่ก้อนก็แล้วแต่ถ้าเป็นอนุกรมนี่โอ้โหไฟสว่างจะเพิ่มมากขึ้นยิ่งต่อถ่านมากเท่าไหร่มันก็จะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแต่มีข้อแม้ว่าเราต้องเปลี่ยนหลอดให้มันขนาดเท่ากับกำลังไฟด้วยไม่งั้นหลอดขาด นะคะเอาปรบมือให้คนเก่งของเราคนที่สองค่ะ วันนี้กลับมาที่สไลด์วันนี้เราไม่ต่อเซลล์แล้วเราไม่ต่อถ่านแล้วแต่เราต่ออีกรูปแบบหนึ่งคือการต่อต่ออะไรคะ ต่อหลอดไฟแบบอนุกรมค่ะต่อหลอดไฟแบบอนุกรมนักเรียนเปิดหนังสือหน้าเจ็ดสิบสี่นะคะ อืม หน้าเจ็ดสิบสี่ อ่ะอ่ะก่อนอื่นก่อนอื่นเดี๋ยวนิดนึงนิดนึง การต่อหลอดไฟนั้นจะมีอยู่สามแบบ สามแบบมีอะไรบ้างอ่ะนักเรียนอ่านพร้อมๆกัน หนึ่งการต่อแบบ สองการต่อแบบ สาม การต่อแบบผสมก็คือมีทั้งอนุกรมมีทั้งขนาน นะคะอย่างข้อสอบข้อสอบปลายปีของเราเนี่ย บางบางภาพเขาจะไม่มีอนุกรมอย่างเดียวหรือขนานอย่างเดียวเขาจะมีในภาพจะมีทั้งอนุกรมมีทั้งขนานนะคะ ดังนั้นวันนี้ เราต่อถ่านไฟฉายหรือต่อเซลล์เป็นแล้ว ทั้งอนุกรมขนานวันนี้เราจะมาต่อแบบต่อหลอด ไม่ต่อถ่าน เราต่อหลอดเราไม่ต่อเซลล์เราต่อหลอดไฟแบบ แบบ แบบอนุกรม นักเรียนเปิดหนังสือหน้าเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ก็คือให้นักเรียนต่อหลอดไฟฟ้าชนิดเดียวกันตามวงจรดังภาพสังเกตความสว่างของหลอดไฟ